ปราง กัญญ์ณรัณทำหลุดโฟกัสหนุ่มเสื้อขาวข้างๆกรี๊ดที่แท้คือคนนี้ ถูกจับตามองค์ความสัมพันธ์มานานสำหรับปราง กัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกล และโอบโอบนิธิวิวัฒนวราง เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของทั้งคู่อยู่เรื่อยๆ จนถูกลุ้นถูกสัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้มาตลอด ล่าสุดสาวปรางโพสต์สตอรี่อินสตาแกรม @ladi พรางชนแก้วสนุกสนุก แต่ทุกคนหลุดโฟกัสหนุ่มที่นั่งข้างๆเสื้อขาว เป็นเสื้อตัวเดียวกับหนุ่มโอบนั่นเองจ้า และเมื่อไปดูสตอรี่อินสตาแกรมหนุ่มโอบในวันเดียวกันนั้นก็ใส่เสื้อตัวนี้ เอาละจ้างานนี้ก็ยิ่งทำให้แฟนคลับลุ้นหนักมาก เชียร์กันมาตั้งนานมีโอกาสขยับเป็นคู่จริงกี่เปอร์เซ็นต์นอ ต้องรอฟังจากปากทั้งคู่กันนะจ๊ะ